สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เรา episode ที่หกแล้วนะครับ ในหัวข้อหุ้นขึ้นจริงหรือหลอกครับ
ครับ อืม
สัปดาห์ที่แล้วเป็นไงบ้างครับ คุณไหมได้ได้เข้าไหมครับ
โอ้โหสัปดาห์ที่แล้วนี่รู้สึกว่ามีอยู่วันนึงนะ
อืม
ค่อนข้างเลยเป็นการต้อนรับข่าวของต่างประเทศ
ครับ
ประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะ
อืม
ทำให้ทั่วโลกเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาเลยหุ้นฟึบแต่ทีนี้ขึ้นจริงหรือหลอกเนี่ย
อืมอืม ดูยังไงครับ
เราต้องไปดูกัน
เออ ดูยังไง ดูยังไง
อ่า
มา
อ่ะไปผมพาไปดู
ของเราวันนี้ โดยเนื้อหาจะมีทั้ง Monkey เค ที แล้วก็พาย้อนกลับไปดู
ครับ
indicator ตัวพื้นฐานที่เราเราดูนะครับ ก็คือตัว แมค ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ พาดู สี่ ตัวเลยนะครับ
ครับผม
โอเค งั้นเราเริ่มจาก
อืม
Monkey ก่อนเลยนะครับ
อ่าได้อ่า
ครับ Monkey ครับ
ผมพามาดูพอร์ตของ Monkey ก่อนเลยใน Monkey นี่ถ้าเทียบไปนะครับเมื่อสัปดาห์แล้วที่มีสัญญาเขาเรียกว่าหุ้นขึ้นทั่วโลกเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
ค่อนข้างเยอะมีผลกระทบกับทั้งทั่วโลกในการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับผม
ครับ
แต่ใน system ของ Monkey เนี่ยยังไม่ลงทุนนะครับผม
ยังนะครับ
อืม ของผมยังยังไม่ลงทุน
อืมทำไมล่ะครับ
มันงี้ครับผมผมผมดูอยู่สอง สองอย่างนะครับผมดูตัวกราฟด้านบนที่เขียวกับกราฟด้านล่างเนี่ยต้องเขียวทั้งคู่ถึงจะเข้าลงทุน
อืม เอ่อ ครับ
อ่าแสดงว่ามันก็เกิดในภาวะที่บางบางตัวเนี่ยอ่า indicator บางตัวเนี่ยเริ่มเข้าลงทุนแล้วล่ะ
อื
เริ่มเริ่มละแต่ก็ยังไม่เอื้ออำนวยทั้งทั้งสองทั้งสองตัวเลย
ม ครับ
นะใน Monkey ก็เลยแบบอ่ะยังอยู่นอกตลาดอยู่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ยังเฝ้าดูอยู่ข้างๆนะครับ
ตรงส่วนนี้
อยู่ยังไม่เข้านะ
อ่า confirm ว่ายังไม่เข้าลงทุน
โอเค
ครับผม
อืมอย่างตอน
อือฮึ
ตอน อ่า ที่เราฟื้นจากโควิด ช่วงนี้ Monkey เองก็คือเราไม่ได้เข้าตรงที่แบบฟื้นในวันแรกๆ ถูกไหมครับคุณไหม ตรง ตรงนี้เราคิดยังไงครับ
อืมใช่การการเข้าลงทุนต่างๆเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าเราต้องเข้าลงทุนในจุดที่เป็นจุดต่ำสุดอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ใช่งั้นครับผมมันต้องการเป็นการ confirm ในหลายๆอย่างด้วยร่วมกันครับผม
อืมครับ
อืม เพราะว่าบางทีอาจจะขึ้นไปสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นหลอกก็ได้
อ่า อ่า
อ่าถึงเป็นที่มาของว่าวันเนี้ยจริงหรือหลอกในการขึ้น <laughs> อ่าใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ดีไหม ดีไหม
Monkey นะครับอย่างก่อนก่อนหลังจากโควิดมาเนี่ยนะหุ้นขึ้นเนี่ยปั้งอยู่ดีโผล่มาตรงนี้ก็ได้
อืม
ขึ้นมาคุณไปซื้อตรงนี้ก็อาจจะอืมเหมือนขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
เออแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นอยู่ใน system เนี่ยเรายังไม่ลงทุนคือยังไม่ชัวร์
โอ้ ใช่ใช่ จริงๆตรงนั้นน่ะจาก
พูดง่ายๆ
จาก หนึ่งพัน ต้นๆมาเนี่ย Monkey มาเข้าจริงๆก็ต้องมี อ่า Market เปิดตรงนี้นะครับ Market เปิดตรงนี้ก็ต้องมี พันร้อย กว่าๆแล้วนะ
อา ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออ
ใช่ครับ เพราะเพื่อน ๆ ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลครับผมว่าเราจะเข้าช้าหรือว่าอะไร หุ้นมันมีตั้งเป็นร้อย ๆ ตัวครับผม
อืม
อืม เพราะว่านั้นการ การขึ้นเนี่ยเราต้องขึ้น confirm
ต้อง confirm
ยกกันมาทั้งหมดอะ
ครับ
ถึงจะเรียกว่าขึ้น
ครับ
เพราะนั้นเป็น อ่า ทำให้อยู่ในภาวะที่เราเอื้อในการลงทุน เราถึงจะเข้ากันจริง
อืม
ๆ อย่างนั้นดีกว่า
อ่ะรอนะ
อืม
โอเคงั้นคุณใหม่ช่วยพาดูพอร์ตนะครับว่าได้ทำอะไรไปบ้างหรือเปล่าครับ
อา ได้ โอเค ได้ เดี๋ยวผมพาดูพอร์ตนิดหนึ่งนะครับ อะ พอร์ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับผม ในพอร์ต เจ็ด เหมือนเดิมนะครับผม
อืมฮึ
ของผมพอร์ต เจ็ด เหมือนเดิม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะ เมื่อวันศุกร์ อ่ะ เช็คดูแล้ว อ่ะ ของผมในส่วนของ Monkey เนี่ยยังไม่มีการซื้อขายเลยนะครับผม
ครับ
เป็นเดือนละ
ครับเดือนกว่าแล้วครับ
ก็ลองดูอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ว่าเป็นไปได้นะ
มีลุ้นไหม
ก็มีลุ้นนะครับผมถ้าขึ้นต่อเนื่องทั้งสัปดาห์ก็น่าจะมีลุ้นนะ
อืมอืมอืม ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้อ่าตัว Signal เรารายวันเลยเนี่ย add ไลน์ไว้นะครับ
ครับผม
อืม add ไลน์ตามตามหน้าจอไว้เลยนะครับ
เอาโห สัปดาห์หน้าสำคัญนะคุณตั้ง
อ่าอ่าอ่าผมคิดอย่างนั้นเช่นกันครับ
รีบ อืม เพื่อนๆ รีบๆแอดนะครับผม
<laughs>
อืม น่าอาจจะมีสัญญาณเข้าเข้ามา
อ่าใช่ใช่เป็นได้นะเป็นได้มังกี้เขาเร็วนะอ่า
ครับผม อ่ะ ไหนลองดูในส่วนของ เค ที ดีครับ ที่เป็น weekly
เค ที ตัวนี้ช้ากว่านะครับโดยเทียบกันแล้วช้ากว่าดูมุมบนนะครับมุมบนขวามือยังเป็นสีแดงนะครับ
ครับผม แดงอยู่นะครับ
ก็ความเห็นเดียวกันนะครับก็คือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่าเข้าลงทุนนะครับเก็บเงินไว้ดีกว่าเพราะว่าเราก็อยากจะได้สัญญาณซื้อที่
อือฮึ อืม
confirm กันนะครับแล้วหุ้นเนี่ยเราเชื่อว่าเวลาเขาขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับมันมีเวลาให้เราเล่นเนี่ยไม่น้อยนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
ไม่ต้องตีตั๋วเข้าเป็นคนแรกก็ได้นะครับ
ครับ
อืมเข้าคนแรกนี่ส่วนมาก
แต่มันก็ดูเหมือนขัดๆเนาะคุณตั้งเนาะ
อ่าต่อ ขัดใจไหม
ขัดใจนะโห
นะ
สี่สิบ จุดนะ มังกี้กับ เค ที ไม่ทำอะไรกันบ้างเลยเหรอเนี่ย
<laughs> No signal อย่างเดียว
<laughs> อ่า นักลงทุนต้อง ต้องมีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องหนักแน่นในการรอนะ
อืมอืมอืม
บางที
ใช่ครับใช่ครับถ้าเราบางท่านเก่งจริงๆเข้าสู่จังหวะจริงๆอ่ะก็ก็ดีใจด้วยนะเออ
อือฮึ ครับผม
ก็ดีใจด้วยแต่ว่าถ้าเป็น system เราก็ยังคงต้องรออยู่นะครับ
ครับผมอืม
ครับเดี๋ยวผมพาดูอืมพาดูพอร์ตนิดนึงว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
อ่ะ
เค ที ทำอะไรไปหรือเปล่านะครับช่วงเวลานะครับย้อนถึงเดือนเก้าเลยนะครับ
ครับ
เลขพอร์ตนี้นะครับ
อ่ะ พอเจ็ดเหมือนกันครับอ่า
อ่า มีได้เข้าไปตอนที่เราเริ่มอัดรายการกันครั้งเดียวตัวเดียว
ครับผม
นะครับพอตลาดแดงก็อ่าออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าหุ้นอะไรอีกนะครับอืม
ออกเลย ใช่ ครับผม
ทีนี้ย้อนกลับมาดูเมื่อตอนที่เราเจอกันคราวแรกๆเลยนะครับ
อืม
จะมีภาพ indicator อยู่ชุดชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ไม่รู้จำได้หรือเปล่า ที่หัวข้อที่เราเคยคุยเคยคุยกันนะครับว่า
อืม
ในตลาดหุ้นไทยเนี่ย เราอยากอยู่เฉพาะช่วงที่ตลาดขาขึ้นได้ไหม
ใช่ครับผม
นะครับขาลงกับตรงทรงๆ
อันนี้
sideway เราไม่อยากอยู่นะครับ อืมอืม
อืม
ก็คือขาขึ้นก็คือตอนที่เป็นสีเขียวเราใช้ อาร์ เอส ไอ Weekly หกสิบ ย้อมดูนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นสีเขียวนะครับ อืม ถ้าเราอยู่เฉพาะสีเขียวดีไหมครับคุณไหม
อ้าว ดีสิครับ ผมก็ชอบเลย
เออ
อืม ก็เหมือนเหมือนมีจังหวะในการลงทุนดีนะ
นะครับ อืมอืมอืม
อืม อยู่แดง ๆ เราจะไปอยู่ทำไมครับ เสี่ยงครับผม
<laughs> ไม่อยากอยู่เนาะ ทีนี้
<chuckles> ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ เวลาสีเขียวจริงๆที่บวกกันในตลาดจริงๆแล้วเนี่ย ที่เราเคยให้ตัวเลขไว้ว่าไม่ถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาดูถึงตอนก่อนโควิดนี้เขาก็แดงนะครับ ไม่มี ไม่ ถ้าตาม system นี้เราไม่ได้อยู่ในตลาดนะครับ
ครับผม
พอมาช่วงเดือน อ่า เดือน เดือนหก มีเขียวอยู่แท่งนึงนะครับ
อา
ถ้าเข้าไปก็ถือว่าต้องออกมา อาจจะไม่มีกำไรหรือขาดทุนเล็กน้อยก็ต้องออกมานะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ๆ
วันที่หก
อืม
เดือน สิบเอ็ด นะครับ หก November ที่ผ่านมานี้แดงนะครับ
ยังแดงอยู่
อย่างแดงครับ ชัดๆเลยนะครับ แดง
อืม อา การอยู่ใน system นี่มันดีนะคุณตั้ง เราไม่จำเป็นต้องไป เทรดอยู่ตลอดเวลา อยู่ในตลาดตลอดเวลาเลย
อืม ครับ
เราเอาเงินไป เอ่อ เขาเรียกว่า เอ็ม เอ็ม ไปลงทุนกับส่วนอื่นเนาะ ในส่วนที่แดง
อื
ๆ อยู่ก็เป็นไปได้นะ
ม อืม ตรงนี้ผมว่าท่านี้ใครจะเข้าได้กำไรนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ โดยเฉลี่ยนะก็น่าจะ
ใช่
น่าจะเจ็บตัวออกมามากกว่านะครับ อืม
ใช่ อืม เราถึงพยายามอยู่ในโซนเขียว ๆ แล้วเข้าลงทุนดีกว่า
จะง่ายกว่ามากเลยครับคุณไหม
อือฮึ
ง่ายกว่ามากๆเลยนะครับ อืม
อืม
อ่ะ ผ่านไปสามตัวแล้วนะครับ
ครับ
อ่า มังกี้ไม่เข้า เค ที ไม่เข้า
อะฮะ
ไอซ์ไอ Weekly ไม่เข้านะครับไม่เข้ายังคง
ไม่เข้า ครับผม
ยังคงแดงอยู่ อ่า ตัวสุดท้ายแล้ว
มาดู
แม็กดี นะครับ แม็กดี จำได้ไหมเอ่ย รูปนี้นะครับ อ่า หุ้นไทยเรานะครับ ตอนที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ หุ้นขึ้นนะครับ
ครับ
ตอนเป็นสีเทาเราไม่อยู่นะครับ เราอยู่เฉพาะสีเขียวนะครับ
อา
นี่เป็น แม็กดี อ่า คอสศูนย์ Weekly นะครับ อ่า เพื่อนจะเห็นว่า อ่า เราอยู่เป็นปีๆนะครับเนี่ย อ่า ต่อเนื่องได้เป็นปีๆใช่
ถ้าอยู่อยู่เป็นปีเลยนะ
จนหุ้นลงมาถึงระดับหนึ่งเราก็ออกนะครับ
ใช่ครับ
ครับ อยู่เฉพาะหุ้นขึ้นนะครับ
อืม
ถามว่า แม็กดี Weekly เนี่ย ได้รับผลกระทบจากโควิดไหมครับ ไม่ได้รับนะครับ
ออกก่อน
ตั้งแต่ต้นปีเขาไม่มีหุ้นเลยนะครับเนี่ย
นะ
ออกเขาหมดแล้ว
อืม
ออกเขาหมดแล้วนะครับ
อย่างงี้เราจะบอกได้ไหมคุณตั้งว่า เราใช้ใน system ตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็พาเรารอดโควิดมาหมดนะเนี่ย
รอดครับ ถ้าถ้าเจ็บตัวก็เจ็บนิดเดียวจริงๆนะครับ
อืม
ไม่ใช่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน
อื
นะครับ
ม
ขนาดพื้นๆอย่างเงี้ยแค่เนี้ย แมค ดี ธรรมดาเนี่ยนะครับ ยังพารอดเลยครับ
อืม
อืม
ก็แสดงว่าจริง ๆ เราทุกคนควรจะมีหลักการเนาะในการลงทุนอะนะ ใช่ไหม
ถ้าใช้ systemtrade ก็ System อะไรก็ได้
ใช้ System ใช่
ง่ายๆก็ได้นะครับ
อา แต่มัน
ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ อืม ใช่แต่แต่ละ
อืม
System นี่ก็คือพาเรารอดในภาวะวิกฤตหมดนะ
รอด รอดแน่ๆผมว่าเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม แต่ละ System แต่มันก็มีว่าแต่ละ System ในภาวะที่เราเข้าทำกำไรนะแต่ละ
ครับ
System ก็จะแตกต่างกันว่า System ไหนช่วยเราทำกำไรได้มากที่สุดนะ
อ่า ใช่ครับ อันนี้ต้องพัฒนากัน
อือฮึ
ต้องพัฒนา เพราะว่าตัวพื้นๆ
อา
สองตัว สองตัวหลังที่เราให้ดูเนี่ย อันนี้คือเรียกว่าเป็นแบบพื้นฐานนะครับ
อาใช่ครับใช่ครับ
อ่าแม้จะไม่ค่อยรู้เรื่องมากก็ยัง ยังเปิดดูเองได้นะครับ อืม
ใช่
ตัว แมค ดี Weekly ยังเป็นสีเทานะครับ
อา ยังไม่น่าลงทุน
ไม่น่าลงทุนอยู่ดีนะครับ ยังคงอยู่นอกตลาดด้วยความใจเย็นนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม
ถ้า ถ้า ถ้าอ้างถึงตัว System ที่เราเทสกันไปเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับคุณใหม่ คือ แมค ดี Daily
อา
แมค ดี Daily นะครับ ที่หุ้นบางราคาก็ได้ตังค์นะครับ
ครับ
บางราคาก็ บาง บางช่วงราคาก็ไม่ได้เงินนะครับ แมค ดี Daily อย่างนี้ครับ
ใช่ๆ
ถามว่ารอดโควิดไหมครับ
รอดเหมือนกัน
รอดนะครับ แมค ดี Daily ยังรอดเลยครับ นะครับ แล้วช่วงฟื้นจากโควิดมาเขาก็ได้เข้า
อือฮึ
ได้เข้ามาส่วนหนึ่ง แล้วออกไปแล้วนะครับ
อืม
ถึงนาทีนี้เนี่ย ตอนนี้เลยนะครับ November สุดท้ายวันที่หกเนี่ย เขาอยู่นอกตลาดนะครับ
อืม จริง ๆ ขึ้นมางี้น่าจะเขียวแล้วเนาะคุณตั้ม
นะ ยังนะ ดูสิ
ยังนะ
เขา เขาไม่มีความรู้สึกอะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับ ตัวเนี้ย
อืม
เออ เขาก็เลือกที่จะอยู่นอกตลาดดีกว่าครับ
อืม คือถ้าเป็นลักษณะอย่างงี้ คือเหมือนว่าสัญญาณนี่จริง ๆ ยังมาไม่ชัดเจนนะ
ไม่ชัดครับ ใช่ครับ
เออ จริง ๆ เรายังไม่ควรที่จะเข้า โดดเข้าไปลงทุนทันที
ครับ
อืม มันเพิ่งเริ่มขึ้น
อืม
เหมือนเพิ่งเริ่มต้นอะนะแต่ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่
ใช่ครับ
สำคัญใช่ ถ้าใครมีใน
อืม
System อยู่ก็จะรู้แล้วว่า เอ๊ะ เราควรจะโดดเข้าไปในตลาดหรือไม่นะ อืม
<chuckles> ตีตั๋วคนแรกเลยไหม?
อา
เออ ครับ
อาจจะเจ็บตัวได้ <chuckles> หรือไม่งั้นคุณอาจจะดวงดีก็ได้
อืม อื มๆๆ ๆ
อา
อา ใช่ครับเป็นไปได้หมดนะครับ
นะ
เป็นไปได้หมด
อืม
แต่พวกเราสองคนก็คือ อ่า เราอยู่ใน systemtrade กันนะครับ
ใช่ครับผม
ทั้งของ Monkey เค ที แล้วก็ยังเทียบเคียงกับ System อื่นๆ ง่ายๆ ที่ทุกคนรู้จักกันดีด้วยนะครับ
อา ใช่ครับผม
วันนี้ความเห็นเป็นเอกฉันท์นะครับ
ครับผม ยัง ยังอยู่นอกตลาด
ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า
ครับผม
ครับ ไม่เข้า
ยังไม่เข้า
อืม
อือฮึ
สำหรับวันนี้ก็ เชียร์ให้ใจเย็นๆนะครับ อืม
ยังมีเวลาเยอะครับผมใจเย็น รอ confirm นิดหนึ่ง
อืม ครับ
ว่าตลาดน่าลงทุนหรือยัง
อืม เพราะถ้าใครที่ติดตามข่าวเนี่ยจะถาม
เราถึงเข้า
จะถามว่าตอนนี้โควิดชัดเจนไหมนะครับ เศรษฐกิจโลกชัดเจนไหม ก็จริงๆก็ ก็ไม่นะ
ช โอ้โฮ มัน ก็ยังไม่ชัดเจนนะจริง ๆ แล้วมันชัดเจนแค่ว่าได้
อืมครับ
ได้ ได้มาแล้ว อืม แต่เศรษฐกิจโดยรวม ๆ ของโลกเนี่ยก็ยัง ผมคิดว่าก็ยังอ่อนแออยู่
อืมครับ
นะ
ยังปิดเมืองกันอยู่เลยในยุโรปนะครับ ไม่ดีขึ้นเลยครับ
ใช่
อืม
อือฮึ
นะก็
เพราะภาวะตลาดจริง ๆ ในประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่ดูแค่ว่าเศรษฐกิจของต่างประเทศนะ ก็ดูภายในด้วย
ครับ
ภายในเราเองก็ยัง ยังไม่ค่อยมั่นคง เท่าไร <chuckles>
อื ม ครับครับถ้าจะ
ตรงส่วนนี้
ถ้าจะรออีกนิดนึง
อืม
ผมว่าก็ด้วยทาง ทาง อ่า สายควอนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับ ก็รอ
ครับ
นะครับ แล้วผมก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังข่าวก็ยัง
อืม
ยัง ยังไม่ถึงเวลาซื้อเช่นกันนะครับ อืม
ใช่ครับ ๆอืม
ไหนก็ทนทนรอหน่อยนะครับ
ครับผม เก็บไว้อีกนิดเดียวครับ
งั้น พวกเราก็พบกันอีกทีสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ